เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมวิดีโอสวยๆงามๆนะฮะเรามาคุยกันก่อนครับ สวัสดีครับทักทายอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Mazda Phranakorn Kaset-Nawamin นะครับ อยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ตมประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม นะครับ ถ้ามาไม่ถูกสามารถโทรเข้ามาสอบถามหน่อยเบื้องต้นก่อนได้นะครับ คลิปนี้เราถ่ายทำกันในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ก็อยู่กับรถเตรียมส่งมอบนะครับ All New Mazda CX-30 ต้องบอกว่าคันนี้พิเศษอีกคันแน่นอน เพราะว่าหน่อยดูแลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ตั้งแต่ในส่วนของการ แนะนำเรื่องของฟิล์มกรองแสง ติดฟิล์มกันรอย แล้วก็พิเศษคือมีเคลือบแก้วด้วยนะครับ พร้อมแล้วไป และตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของ การทำเคลือบแก้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ลงน้ำยานะครับ ก็คือเป็นการเตรียมผิวนะครับ ซึ่งพี่ช่างเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ เช็คแล้วคันนี้ไม่มีรอยนะครับ เป็นรถลงใหม่แล้วก็คุณเรียกว่าคุณภาพสีเนี่ยยังดีเลยฮะใช้ได้ มีเพื่อนๆสงสัยพี่ติดติดเทปเทปกาวเนี่ยติดเพื่ออะไร
อ๋อเป็นการเอ่อการขอบครับเพราะว่า ตัวสีระหว่างขอบแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะบางกว่าสีแบบหน้าเต็มนะครับ แล้วก็กันน้ำยาแบบว่าเข้าขอบด้วย
โอเคนะครับ ก็เป็นการการเรียกว่าเวลาเราเวลาพี่ช่างลงลงใบพัดนะครับ รอยต่อขอบเนี่ยสีมันจะบางกว่าปกติ ฉะนั้นถ้า ใบพัดไปโดนเนี่ยอาจจะมีผลทำให้สีถลอกได้นะครับ ก็เป็นการเซฟ
She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back, back for second. With your play, you just can't help it. No, no, you play along. Let her lead you on. If you're saying no, no, then saying yes, yes, yes. You should messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little.
และตอนนี้นะครับ CX-30 ที่หน่อยเตรียมส่งมอบในวันนี้ช่วงสายนะครับทำตกแต่งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำเคลือบแก้วเสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ การเคลือบแก้วใช้เวลานานมากนะครับ ประมาณเกือบห้าชั่วโมงนะครับตั้งแต่บ่ายสองเสร็จอีกทีก็ประมาณหกโมงครึ่งเกือบหนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าหลังจากติดตั้งอุปกรณ์รวมถึงการทำเคลือบแก้วเนี่ยคันนี้หล่อเหลาเอาการแค่ไหนไปเลยครับ สุดๆนะครับคันนี้ CX-30 นะครับรุ่น เอส พี สีดำ Jet Black นะครับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็หลังจากที่ตั้งแต่ลดลงมาจนถึงตอนนี้ต้องบอกว่าคันนี้หน่อยดูแล ดีเช่นเคยนะครับในคลิปนี้คงไม่มาลงว่าในรุ่น เอส พี มีสเปค มีออปชันอะไรบ้าง เพียงจะมาพาพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆชมนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ CX-30 โดยเฉพาะสีดำ Jet Black คลิปนี้นะครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเราติดฟิล์มนะครับคุยกันนานมากกับทางลูกค้านะครับสรุปก็เลยลงตัวที่เซรามิกบานหน้าแล้วก็รอบคันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตอนนี้เราจอดในห้องส่งมอบจะมีไฟนะครับมีแสงไฟจากด้านบนลงมาตัวรถทำให้อาจจะมองเห็นห้องโดยสารลางๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าจอดที่สว่างเนี่ยจะไม่เห็นห้องโดยสารเลยนะครับอาจจะเห็นแบบนิดนึงนะครับทีนี้มาดูมุมมองนะครับหลายท่านมองว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะติดติดหกสิบไปเป็นยังไงอันนี้คือลักษณะมุมมองของฟิล์มหกสิบด้านข้างนะครับด้านหลังไปดูพร้อมๆกันเลย ว้าว นะอันนี้คือมุมมองจากด้านหลังนะครับรวมถึงตัวรถที่มีการติดตั้งตัว ท่อคู่มาให้อันนี้เป็นท่อจริงนะครับท่อจริงจากโรงงานเลยนะครับในรถ segment นี้ต้องบอกว่าความสูงจากพื้นเนี่ยค่อนข้างสูงเนื่องจากเป็นรถสไตล์ crossover หรือเรียกว่ากึ่ง เอส ยู วี นะครับสามารถลุยได้นะไป adventure ได้นะฮะในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นความสูงจากพื้นเนี่ยนะครับสามารถลุยน้ำได้ถ้าเราเห็นน้ำท่วมนะครับ อยากรู้ว่าลุยได้ประมาณไหนให้เราลองวัด ระดับน้ำนะครับสามารถลุยได้ประมาณจากพื้นนะครับมาถึงกึ่งของดุมล้อนะครับประมาณนี้นะครับก็ก็จะประมาณชายกันชนด้านล่างนั่นเองนะครับ คันนี้ไม่ติดตั้งตัวคิ้วกันสาดนะครับอย่างที่หน่อยเรียนไปแล้วในต้นตอนต้นคลิปนะครับแต่มีการติดฟิล์มกันรอย Piano Black ลงไปเพราะว่าในรุ่น เอส พี จะมีส่วนที่เป็น Piano Black ซึ่งการดีไซน์ทำให้ดูรถมีความพรีเมียมแล้วก็ดูสวยงามแต่สำคัญก็คือความสวยงามความเป็นพรีเมียมย่อมแฝงมาด้วยเรื่องของการดูแลที่มากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ติดฟิล์ม Piano Black ลงไปแล้วนะครับอันนี้ก็เสา C เช่นเดียวกันนะครับ ซุ้มล้อนะครับก็ทำการเคลือบน้ำยาเช่นเดียวกันอย่างตามคลิปที่เราเห็นไปจะมีพี่ช่างจะมีการลงน้ำยาสองชั้นชั้นแรกจะเป็นการเคลือบน้ำยาไปก่อนแล้วก็พ่นทับอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการทำแบบนี้ทำให้ตัวซุ้มล้อมันมีความเงางามนะครับแม้ว่าเราใช้งานไปโดนฝนโดนฝุ่นก็ตามนะครับพอใช้น้ำสะอาดล้างออกมันก็จะกลับ มาเงางามเหมือนเดิมแล้วก็เป็นการดูแลตัวคิ้วซุ้มล้อด้วยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ส่วนนี้จะเป็นพลาสติกเวลาใช้งานไปเนี่ยโดนแสงเนี่ยสีเขาจะจางลงนะครับ สำหรับในส่วนของการทำเคลือบแก้วนะครับก็บอกว่าคันนี้เป็นแบบ warranty สามปีแล้วก็มีการนัด maintenance ทุกทุกหกเดือนนะครับซึ่งก็การบำรุงรักษาเข้าไปที่ร้านได้เลยนะครับทีนี้สังเกตว่าสีดำเนี่ยนะครับจะเวลาทำเคลือบแก้วจะเงาผิดปกตินะครับแต่เสียดายอย่างหนึ่งตอนนี้ห้องส่งมอบเราเนี่ยเวลาโดนแสงประเภทนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยโดดเด่นแต่เราจะโดดเด่นตอนที่เรา ออกไปจอดกลางแจ้งแล้วโดนแสงแดดจริงๆบอกเลยว่าเขาจะฉ่ำจริงๆยอมรับเลยนะครับอันนี้หน่อยนำไปจอดมามาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของด้านในที่เป็นมุมมองตัวฟิล์มมีพี่ๆก็สอบถามมาว่าอยากจะเห็นมุมมองเวลาเข้าไปมองจากด้านในออกมาเนี่ยคือทัศนวิสัยจะเป็นเช่นไรนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกสิบส่วนซันรูฟนะครับเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจริงๆตัวซันรูฟเราต้องการให้แสงลงที่ตัวรถนะครับเป็นการทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีขนาดกว้างขึ้นเหมือนให้ความรู้สึกเรื่องเรื่องของความโล่งความโปร่งนั่นเองนะครับ เอ๊ะทำไมไม่มีถุงคลุมกันฝุ่นอยู่นะครับคันนี้จะ แปลกหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเราทำการพ่นนะครับพ่นเคลือบเบาะไปเป็นการบำรุงตัวเบาะนะครับตัวหนังเนี่ยให้มันมีอายุการใช้งานยาวขึ้นแล้วก็ทำให้ลดการเกาะของตัวฝุ่นนะครับก็เลยแกะถุงพลาสติกออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับการเติมลมยางต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเราเติมให้เป็นลมปกตินะฮะคือลมธรรมดาก็คือค่าปอนด์อยู่ที่สามสิบหกนะครับแล้วก็ล้อหลังสามสิบหกแต่ว่าหากต้องการให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นหน่อยแนะนำอย่างนี้ครับหลังจากออกไปหรือว่ารับรถไปเนี่ยสามารถไปเติมลมไนโตรเจนได้นะครับครั้งแรกสองร้อยบาทแล้วก็ครั้งต่อไปเติมฟรีตลอดชีพนั่นเองนะครับ เพราะว่าในรุ่น เอส พี เนี่ยตัวยางนะครับแล้วก็แม็กจะเป็นขอบสิบแปดให้ยางด้านหลอกฉะนั้นหน้ายางเขาจะแคบนะครับ มีความสปอร์ตนะครับแต่แฝงมาด้วยความกระด้างนะฮะกระด้างกว่ารุ่น C นะครับหน่อยเคยเช็คมาแล้วระหว่างรุ่น C กับรุ่น เอส พี เทียบกันนะครับรุ่น เอส พี มีความกระด้าง มากกว่า แต่ถ้าไปเติมลมไนโตรเจนนะครับก็จะทำให้มีความรู้สึกนุ่มนวลมากขึ้นสเปคของยางก็จะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับวันที่ปีปีผลิตยางจะเป็น เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ปีผลิตยางจะเป็น เดือนยี่สิบเก้านะครับเห็นไหมอ่าตรงนี้ นะฮะ สัปดาห์ที่ยี่สิบเก้าปีสองหนึ่งก็คือ ปีนี้นะครับเป็นยางใหม่เลย สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบและก็หลงรักรถยนต์ Mazda โดยเฉพาะ CX-30 นะครับสามารถที่จะโทรเข้ามานะครับแล้วก็ แอด ไอ ดี ไลน์ หน่อยเพื่อเข้ามาสอบถามหรือว่าจะนัดหมายทดลองขับก็ได้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่นัทและก็คุณอีฟที่ให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ในเรื่องของการจัดซื้อรถยนต์ All New CX-สาม คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็โดดเด่นจริงๆกับ All New Mazda CX-30 Jet Black นะครับหล่อมากๆสำหรับคลิปนี้จากไปก่อนนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามให้กับหน่อยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ